คุณอาทิตย์อ่า นี่ ชุดนี้นะฮะ ครึ่งปีหลังของคุณวันอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคุณ ขอให้ไพ่ออกมาแต่ดีๆนะคะ เปิดทีเดียวไปเลยไหม ได้ เอาไป คุณวันอาทิตย์คุณอย่าเสียดายกับสิ่งที่สูญเสียไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณอาจจะต้อง เอ่อ move on จากเรื่องบางอย่าง อาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดใจ เหมือนกับ อยู่ก็ ไม่ไม่พึงใจ จะไปจะออกไปก็ ไปไม่ได้มันเหมือนถูกกักขังยังไงบางอย่างไม่ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์โดยโดยแท้เลย เอ่อ แต่จริงๆแล้วคุณมีทางเลือกนะ คือมีทางเลือกมากมายเลยล่ะแต่คล้ายๆคุณเลือกไม่ได้ ไม่ทราบเรื่องอะไรแต่เกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึก เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะให้ให้ให้กำลังใจว่า เอ่อ ไม่ว่าคุณจะต้องสูญเสียอะไรไปก็ตามนะคะ และอยู่ในสภาวะที่อึดอัดยังไงก็ตามขอให้คุณมองในสิ่งที่คุณมีอยู่ เพราะสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นน่ะมันจะทำให้คุณน่ะ เอ่อ เริ่มต้น ชีวิตใหม่ได้หรือเริ่มต้นหรือต่อยอดอะไรก็ได้ เพราะคุณยังมีสิ่งที่เหลืออยู่ไข่สองลูกคือนี่นะฮะ ให้ดู ไข่สองลูกคือนี่นะครับ เอ้นี่โป๊ป่ะเนี่ยปิดปึ๊บ ไม่อะไร อันนี้ปิดก่อน แล้วไงต่อ จริงๆด้วย คุณอยากจะโบยบินคุณอยากจะ มี อิสระเสรี แต่ขณะเดียวกันคุณก็จะได้ ไปในที่ที่ เอ่อ มีมีต้นไม้เยอะๆอะแล้วก็ คุณจะพอใจมากคุณอาจจะไปซื้อที่ หรือคุณจะไปหาที่อยู่ที่มีต้นไม้เยอะๆที่อยู่กับธรรมชาติมากๆแล้ว สิ่งที่คุณ พบเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกจรรโลงใจได้นะคะ ก็ถ้าเผื่อคุณเจอที่ที่ดีๆหรืออะไรคุณก็ตัดสินใจ ได้เลยแต่ตัดสินใจยังไงก็ดูเหตุผลของคุณด้วยนะคะเพราะว่านี่คือการทำนายรวมๆเท่านั้น ไพ่เขาบอกว่าให้คุณมอง มองภาพอะไรก็ตามเนี่ย ให้มองภาพที่เป็นภาพสะท้อน ชีวิตขึ้นมาอย่างภาพใบนี้ค่ะ มันเป็น ดอกไม้มันขึ้นใช่ไหมแต่รูปเนี้ยมันเป็นดอกไม้หัวกลับ ก็แปลว่า ชีวิตคุณเหมือน เวลาเรามองอะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างเวลาเราส่องกระจกอะ ด้านด้านขวาของเราจะอยู่ซ้ายด้านซ้ายของเราจะอยู่ขวาใช่ไหม ใช่ไหม อะไรทำนองนี้แหละ เอ๊ะใช่ไหม เออเหมือนเราถ่ายรูปอะ มันจะตรงกันข้ามเหมือนเราถ่ายรูปตัวเองอะนะคะมันจะตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยการมอง <laughs> ฉันเริ่ม ฉันเริ่มงงขวาซ้ายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการมองโลกเนี่ย เอ่อขอให้มองอย่างตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ มองอย่างรู้เท่าทัน สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณในครึ่งปีหลังเนี่ย ไพ่เขาบอกว่าให้คุณมองอย่างรู้เท่าทัน ว่าโอเค มันอาจจะเป็นภาพที่เหมือนกับตก เหมือนกับ คุณคิดว่าใช่แล้วอะแต่มันอาจจะไม่ใช่ อะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นมองอย่างรู้เท่าทันนะคะให้พิจารณาอะไรให้ดีๆ มีอะไรจะบอกเขาอีกล่ะ อ่า คุณเป็นคนที่กระตือรือร้นมาก แล้วก็ เป็นคนที่ ขยันนะขยันทำงานเป็นคนที่อยากจับนู่นจับนี่หรือว่าคุณกำลังแพลนที่จะทำธุรกิจหรือทำงานหรือย้ายงานหรือเดินทางไปต่างประเทศคุณมีความตื่นเต้นในใจแล้วก็ คุณยืนหยัดในความเป็นตน คือยืนยันว่าฉันจะทำอ่ะทำไมอ่ะฉันจะทำถึงแม้ว่ามีคนที่แบบไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ยืนหยัด เพราะฉะนั้นก็ถ้าพิจารณาดูแล้วว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องคุณก็ยืนหยัดไปเถอะค่ะ เพราะว่า คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณยืนหยัดนั้น มันเป็นไพ่เรื่องงานไม่เรื่องเรียน คุณอาจจะได้เรียนต่อ ในในสาขาที่คุณอยากจะเรียน หรือคุณอาจจะได้ เริ่มต้นกิจการ ในสิ่งที่คุณวางแผนไว้แล้ว ก็ได้ก็เริ่มได้เลย แล้วคุณก็จะมีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณอยู่ อืม เขาจะเป็นเหมือนนักปราชญ์ที่ ที่คุณอาจจะอ่านหนังสือเขาแล้วคุณติดตามเขา หรืออาจจะเป็น คุณพ่อที่ใจดี คุณพ่อหรือผู้ใหญ่ หัวหน้างาน หัวหน้างานที่เป็นคนลักษณะธาตุน้ำคือใจเย็น สุขุมนุ่มลึก มีเสน่ห์ อาจจะเป็นเป็นที่พึ่งที่ดีของคุณนะคะ ดูสิ จะรวยไหม ก็น่าจะรวยนะ แต่ฉันจะเปิดไพ่ต่อ อาจจะมีเรื่องที่ต้องซ่อมแซมบ้าน บ้านรั่วบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซ่อมแซมไป หรือมีข่าวที่ เอ่อ เป็นข่าวแบบ รู้แบบกระทันหัน ทำให้คุณตกใจ ก็อย่าหวั่นไหวไป เพราะว่า เพราะว่าไพ่ต่อมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ เพื่อน จะมารวมตัวกัน หรือว่าคุณมีเพื่อนที่จะช่วยเหลือ คุณมีคนที่จะช่วยเหลือ คุณจะได้ร่วม กิจกรรม หรือกิจการกับเพื่อนฝูง แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้หญิงเป็น Queen of Cups ตะกี้คือ King of Cups นี่คือ Queen of Cups ก็คือยังไงคุณก็มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ ซึ่งมันก็ยาวนานนะ หกเดือน มันก็มีอะไรมากมายที่จะเกิดขึ้น แต่ว่า มันก็จบด้วยการที่ เอ่อ ในที่สุดคุณก็ ผ่านมันไปได้โดยการมี ผู้ที่สนับสนุน ผู้ที่ support คุณ ให้คุณผ่านมันไปได้ ขอให้คุณวันอาทิตย์โชคดีนะคะ ขอให้พบแต่ความสุข พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง สวัสดีค่ะ